สวัสดีครับผมสมยศใจมูลนะครับ วันนี้มีท่านเจ้าของกิจการโรงน้ำแข็งนะครับสอบถามเข้ามา ทางเพจนะครับสอบถามเข้ามาว่า ทางโรงน้ำแข็งเนี่ยมีการเพิ่มเครื่องจักรนะครับโดยมีการลงเครื่องขนาดแปดสิบตัน หรือหนึ่งร้อยตันต่อวันนะครับโดย แรงม้าเนี่ยประมาณสองร้อยแรงม้า แบบนี้ครับเขาเพิ่มเครื่องจักรไปแล้วเนี่ย แต่ว่าเขายังไม่ได้ขอขยายกิจการโรงงานนะครับ ลักษณะแบบนี้เขาต้องทำอย่างไรกับประกาศกระทรวงฉบับใหม่ที่ ประกาศออกมานะครับ ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้ท่านทำความเข้าใจเกี่ยวกับนิยามของการเพิ่มเครื่องจักร ว่ากรณีไหนถึงจะต้องขยายโรงงานนะครับ ตามพระราชบัญญัติโรงงานฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ การเพิ่มเครื่องจักรเนี่ยเขาก็มีนิยามกำหนดไว้ให้นะครับอย่างกรณีของท่านที่สอบถามเข้ามาเนี่ย เครื่องจักรมีขนาดประมาณสองร้อยแรงม้านะครับแล้วก็โรงงานเดิมเนี่ยมีเครื่องจักรอยู่เกินกว่าหนึ่งร้อยแรงม้าก็จะเข้าข่ายวงเล็บขอไข่นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปสอบถามทางเจ้าหน้าที่รัฐที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับด้านนี้นะครับท่านก็ให้คำแนะนำออกมานะครับว่า มีสิ่งที่ต้องดำเนินการอยู่สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือแนะนำให้ท่านไปเสียค่าปรับก่อนนะครับ พอเสียค่าปรับเสร็จแล้วเนี่ย ท่านก็ไปจัดหาเอกสารยืนยันการออกแบบผลิตติดตั้งเครื่องจักรนะครับตามประกาศกระทรวงฉบับใหม่ที่ผมได้ ทำออกมาที่ อี พี ก่อนหน้านะครับว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ ท่านก็ดำเนินกิจการได้ตามปกตินะครับ ในส่วนของโทษของการไม่ขยายโรงงาน โดยที่เพิ่มเครื่องจักรไปแล้วเนี่ยครับก็มีทั้งโทษจำแล้วก็โทษปรับนะครับ โดยโทษปรับเนี่ยก็อยู่ที่ไม่เกิน สองแสน บาทนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ของแก่ท่านเจ้าของกิจการโรงงานอื่นๆด้วยนะครับที่มีเข้าข่ายในลักษณะเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากครับ